ข้อมูลอันนี้คุณครูได้มาจากสถาบันการวิจัยวิทยาศาสตร์นะคะสาธารณสุขนะคะ กรมการแพทย์นะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลนี้ไว้นะคะ คุณครูอธิบายจบแล้ว ทีนี้ตอบคำถาม5ข้อลงสมุด ลงสมุด เป็นการทดสอบว่าฟังคุณครูแล้วได้อะไรบ้าง นะแล้วทดสอบไปอ่านหนังสือมาหรือเปล่า ไม่ต้องเขียนหรอกค่ะเขียนไว้5ข้อเลย เขียนข้อ1ข้อ5ค่ะ คนเก่งลองตอบดู ตอบลงสมุดก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเรียกทีละ1คนนะคะ คุณครูขอต้อนรับคุณคณะคุณครูใช่ไหมคะ มาดูงานนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะเรียกให้ตอบทีละหนึ่งคนนะให้ตอบลงสมุดก่อน อ้าวยานอวกาศลึกลับเป็นของพวกใด ในเรื่องนี้แหละอ๋อไวรัสเชื้อโรคมนุษย์ต่างดาว ตอบลงสมุดก่อนค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเรียกให้ตอบทีละหนึ่งคน แข่งกันดีไหมระหว่างนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงดีไหมอ๋อเอาอ่ะเอานักเรียนหญิงบอกเอาสู้ตายเลยเอานะคะ ตอบหรือยัง เยี่ยมมากต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะนักเรียนต้องซื่อสัตย์ ตอบหรือยัง ห้ามขี้โกงคุณครูว่า รอคุณครูเฉลยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเขียนได้ไหมไม่ได้นะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองต้องตอบนะ อ้าว นักเรียนหญิง นักเรียนหญิง เอาทำให้หมด5ข้อก่อนเลยดีไหมดี ไปข้อที่2ไวรัสชนิดใด แปลงร่างเป็นนกกระจอก ไวรัสชนิดใดแปลงร่างเป็นนกกระจอก อ้าวดีมากเลย ทันค่ะทัน ไม่หมดเวลาก่อนหรอก เดี๋ยวถ้าเหลือตอนท้ายคุณครูจะให้การบ้านนักเรียนนะให้การบ้านนะฝากการบ้านไว้ <laughs> ตอบหรือยังตอบแล้ว ข้อ3ไวรัสไข้หวัดนก เอาเชื้อไปปล่อยที่ฟาร์มสัตว์ชนิดโอ้ เนี่ยแสดงว่าอ่านมาจริงๆนะเนี่ยคุณครูอ่านคำถามยังไม่จบเลยตอบแล้วเยี่ยมมากเนี่ยเยี่ยม <laughs> เรียกว่าเยี่ยม แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเนาะไม่รู้ถูกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็รู้ถูกหรือไม่ถูก อ่านให้มันจบเลยหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนั้นผมตอบแล้วครับคุณครูเยี่ยมมากเลยอย่างนี้รักตายเลยอ้าวข้อ4อาการไข้หวัดนก ว้าวคล้ายกับข้อใด ไข้หวัดนก คล้ายกับข้อใด ไข้หวัดนกเนี่ยมันคล้ายกับอะไรไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ตับอักเสบไข้เลือดออก ข้อสุดท้ายยากมาก บอกโอ้ยเลยยากมาก ฟังกันดูดีนะยากมาก ตอบยังข้อ4ตอบแล้วเอาไปข้อ5บอกข้อ5ยากมากเลย โรคใดไม่ได้เกิดจากเชื้อเอาพี่ขา ช่วยแก้ให้เชื้อเป็นไม้โท ไม่อันนี้ไม่เอกเป็นเชื้อ พี่ช่วยแก้ให้นิดได้ไหมคะ โรคใดไม่ได้เกิดจากเชื้อไม่โทนะคะ คุณครูพิมพ์มาผิดนิดหนึ่งเป็นไม้โทนะคะ เชื้อไวรัสไม่ใช่เชื้อ นะคะเชื้ออันนั้นครูพิมพ์มาเป็นไม้เอกขออภัย ไม้โทไม้โท จากเชื้อไวรัส เชื้อไวรัส ใช่เชื้อไวรัส นะคะ เชื้อ ไม่เอกมันเชื่อคุณครูพิมพ์มาผิดเองขออภัยนะ เป็นเชื้อนะไม่เชื่อ ตอบหรือยัง โอ้เยี่ยมมากเลยอ้าวข้อหนึ่งนักเรียนหญิงตอบว่า ดูนะ ข้อหนึ่งนักเรียนหญิงตอบว่า ข้อสองผู้ชายตอบว่า อ๋อเก่งมาก ข้อสามผู้หญิงตอบว่า ถูกไหมหนุ่มน้อยโอ้ถูกเยี่ยม ยิ่งเยี่ยมโอ้เยี่ยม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 ข้อสี่ ไข้หวัดนก โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมมากเลย ข้อห้า ยากหรือง่าย ยากหรือง่ายข้อห้ายากนะ <laughs> โดนครูหลอก ใช่ไหม โดนครูหลอกว่ายากที่สุดเลยใช่ไหม อะไรนะคะ <laughs> ให้เชื่อไวรัสนะคะ อ้าวเยี่ยมมากเลยใครถูกหมดเลยโอ้ เห็นไหมเห็นไหมเยี่ยมมากโอ้โห ช้อนถูกหมดเลยเหรอ ยกมือแต้เลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก อ้าว มาทดสอบนิดหนึ่งท่านครูอธิบายเสียงคอแหบแห้ง คุณครูไม่ได้เอาลงในสไลด์ คุณครูอยากทราบว่าคุณครูอธิบายแล้วนักเรียนได้อะไรบ้าง เอาตรงนี้หน้าจอค่ะเขียนโจทย์ เชื้อโรคที่เกิดจากไวรัสมีอะไรบ้าง เป็นการทดสอบว่าครูอธิบายแล้วนักเรียนได้อะไรบ้าง เชื้อโรคที่เกิดจากไวรัสมีอะไรบ้าง เป็นการทดสอบการฟังของนักเรียนว่าฟังครูแล้วเนี่ย ได้อะไรไปจากครูบ้าง เชื้อโรคที่เกิดจากไวรัสที่ครูอธิบายไปมีโรคอะไรบ้าง ไม่ต้องถามเพื่อนเลยนะ ต้องถามเพื่อนไหม ไม่ต้อง ใครเขียนได้ถูกหมดแสดงว่าคนนั้น ไม่ใช่ฉลาดคือฟังดีมากนะคือตั้งใจฟังครูดีมากเลยไงคะ ตั้งใจฟังดีมากนะก็เลยสามารถที่จะตอบคำถามได้นะคะ เชื้อที่เกิดจากไวรัส เชื้อโรคที่เกิดจากไวรัสมีอะไรบ้างที่ครูอธิบายไปเนี่ย เพราะฉะนั้น ไก่ ใครชอบทานไก่ระวังนะ นั่นแหละระวังนะ มันต้องดูให้ดีนะว่าร้านเนี่ยเขาซื้อไก่มาจากไหน นะต้องดูให้ดีนะคะลูกต้องดูให้ดี เดี๋ยวจะเจอไก่แบบที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยนะ <laughs> คุณครูเห็นแล้วทานไม่ลงเลย นะ ตอบได้ไหมคะ เยี่ยมมาก อ้าว2 นาทีสุดท้ายฝากการบ้านพี่สไลด์กลับมาค่ะ ฝากการบ้านพี่สไลด์กลับมานะคะขอบคุณมากค่ะอ้าวดูการบ้าน ให้นักเรียนนำคำในบทเรียนจด ให้นักเรียนนำคำในบทเรียน ไวรัสไวร้ายเนี่ยมาแต่งประโยค จดค่ะจดการบ้าน ให้นักเรียนนำคำในบทเรียนเรื่อง ไวรัสไวร้ายเนี่ยมาแต่งประโยค ค่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างจดคำสั่งค่ะนี่คือการบ้านที่นักเรียนต้องไปกลับบ้านไปทำ จดคำสั่งค่ะ กี่ประโยคดีคะ สัก5 ประโยคพอไหม พอค่ะให้มากไม่ได้เนาะ เอาแค่5 ประโยคพอ <laughs> 5 ประโยคอ้าวจดคำสั่งก่อนนี่คือการบ้านนะลูกนะการบ้าน เมื่อสักครู่นี้ตอบให้เสร็จแล้วส่งคุณครู เพราะไม่ยาก อันนี้คือการบ้านนะคะ ขอพี่เกินสัก1 นาทีนะคะขอให้น้องจดให้เสร็จแป๊บหนึ่ง นำคำในบทเรียนนี่แหละ ไปแต่งประโยค เอาแค่5 ประโยค ครูขอพี่เขาแล้วให้เกิน1 นาที ไม่ขอมาก การบ้านนะ5 ประโยคเสียงคุณครูจะเริ่มหายแล้ว อ้าวตัวอย่าง เช่นครูยกคำว่าวิธีป้องกัน วิธีป้องกันไม่ให้เป็นหวัดก็คือออกกำลังกายทุกวันแล้วก็พักผ่อนพักผ่อนผิดนะคะต้องพอผ่านนะคะ มันผักแล้วนะคะ พิมพ์มาผิดนะครูขออภัยพักผ่อนพอผ่านนะคะ แป๊บหนึ่ง หาก็ยากยาก ไม่เอานะคะ <laughs> ขอบคุณมากลูก รบกวนพี่กลับมาอีกนิดนึงนะคะเอาแก้ให้แล้วนะคะเอาดูขอบคุณพี่มากแต่งเป็นประโยคแบบนี้ สัก5 ประโยคได้ไหมคะเอามา5 คำแล้วก็5 ประโยค ไหนใครคิดว่าการบ้านยากทำไม่ได้ ไม่มีเนาะเยี่ยมมากเลยเอาเกินไป1 นาทีหวังว่าทุกคนคงจะทำได้นะคะกลับบ้านอ่านหนังสือทำกันบ้านนะเป็นเด็กดีนะคะลูกเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ